เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง คลิปนี้ก็ พูดถึงเรื่อง ราคาสินค้าทางการเกษตรคือเก่านั่นแหละ ว่ามันตกต่ำน่ะเนาะ ก็มีFC ท่านหนึ่ง เพิ่นก็คอมเมนต์มาก็บอกว่า ถ้าราคาสินค้าตัวนี้ตกต่ำเนี่ย มันก็เฮาก็เปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นเพิ่นว่า คือ เฮาสิไป เขาเรียกว่ายังไงล่ะปลูกแต่พืช เชิงเดียวก็บ่ได้ดอกเพิ่นว่าคือเฮาต้องปลูกพืชผสมผสานปลูกหลายๆอย่างไม่ใช่ว่า เฮาจะปลูกอย่างเดียว ก็คือยังไงล่ะก็ อย่างสมมุติว่า อย่างเช่นปลูกอ้อยแบบนี้แหละ ก็คือคลิปเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานก็ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละพี่น้อง ว่าทำคลิปผสม ทำเกษตรผสมผสานนี่ คือมันข้อเสียมันเยอะกว่า เกษตรเชิงเดียวพี่น้องเพราะว่าเกษตรผสมผสานนี่คือมันต้องทำหลายๆอย่าง ทำหลายๆอย่าง ในพื้นที่สมมุติว่าเรามีพื้นที่10ไร่แบบเนี้ย คืออย่างสมมุติเราปลูกหลายอย่างแบบเนี้ยระบบการจัดการพี่น้องมันเสียด้วยระบบการจัดการแล้วก็เรื่องความรู้แล้วก็เรื่องตลาด คือข้อเสียมันเยอะพี่น้องข้อเสียมันเยอะกว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยว แต่ว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย ข้อเสียของมันมันมีแค่เรื่องราคาพี่น้องแต่เรื่องการจัดการหรือว่าการดูแลคือมันสะดวกรวดเร็วและง่ายหมด เพราะว่าหยังเพราะว่าอย่างเช่นปลูกอ้อยแบบเนี้ย ก็มันมีที่ขายชัดเจนมันมีราคาซื้อที่ชัดเจนแต่ถ้าเราปลูกพืชผสมผสานอย่างเช่นปลูกกล้วยปลูกมันปลูก มะพร้าวปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่คือปลูกผสม ทุกๆอย่างในพื้นที่เดียวกันคือมันยังไงล่ะคือมันทำยากเอาอย่างซี้ซะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมพี่น้องมันก็เลยบ่เป็นที่นิยมถามว่า คือ หลักทฤษฎี หลักทฤษฎีที่ว่าคือว่าง่ายๆก็คือ หลักทฤษฎีที่เรียนในห้องเรียนน่ะมันเฮ็ดได้หมดนั่นแหละมันทำได้หมดนะคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะคืออย่างนักวิชาการที่เขาชี้แนะมาว่า ให้ปลูกพืชผสมเกษตรผสมผสานอย่างพวกนี้นะคือพูดน่ะมันพูดได้พี่น้องแต่ว่าเวลาเฮามาเฮ็ดอีหลีน่ะมัน มันจุกจิก มันยุ่งยาก มันจัดการยากพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันคือในครอบครัวหนึ่งน่ะ คือมันในคนคนหนึ่ง คือมันทำหน้าที่ทุกอย่างเลย ทั้งขาย ทั้งปลูก คือทั้งดูแล ทั้งอะไร ทั้งระบบการจัดการ คือมันยุ่งยากไปหมดพี่น้อง แล้วทีนี้มันก็เลยทำให้เกษตรกรบ้านนอกเราเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยนิยมพี่น้อง มันไม่เหมือนทำพืชเชิงเดี่ยว ก็อย่างเช่นปลูกยางพาราก็ยางพาราไปทั้งหมดเลย ปลูกอ้อยก็อ้อยไปทั้งหมดเลย หรือไม่ก็ปลูกข้าวโพดก็ข้าวโพดไปทั้งหมด ปลูกข้าวก็ข้าวไปทั้งหมด อิหยังแบบนั้นนะ คือมัน พืชเศรษฐกิจพวกนี้คือมันเขาเรียกว่า มันชัดเจนพี่น้อง มันดูแลง่าย แม่นบ่ แล้วทีนี้มันก็เลยไม่เป็นที่นิยม ไม่ ถ้าเกษตรผสมผสานมันดีจริงเนี่ย มันก็คงจะเป็นที่นิยมแหละพี่น้อง เพราะว่าก็มีหลายคนก็ คือว่าเนาะ คือสำหรับคนที่เขาไม่เคยทำเกษตรน่ะ เขาก็บ่รู้ดอกพี่น้อง เขาไม่รู้หรอกว่าเกษตรเชิงเดี่ยวกับเกษตรผสมผสานน่ะ คือมันมีข้อจำกัดหลายๆ อย่างพี่น้อง คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าเกษตรไอ้ผสมผสานเนี่ย มันต้องมีความรู้แหน่จักหน่อย มีอุปกรณ์แหน่จักหน่อย แม่นบ่ แต่ถ้าเป็นไอ้เกษตรเชิงเดี่ยวนี่ คือมันทำง่ายพี่น้อง มันทำง่าย สมมุติว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเนี่ย เราก็ไปจ้างเขาก็ได้แม่นบ่ แต่ถ้าเป็นเกษตรไอ้ผสมผสานนี่ เราต้องทำเองทุกอย่างนะพี่น้อง สำคัญนี่มันคือตลาดนี่แหละพี่น้อง สำคัญหลักๆ เลยนะ การเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย เกี่ยวกับเกษตรนะ มันคือตลาดพี่น้อง สำคัญเลย คือถึงคุณจะทำไอ้ดีสักแค่ไหน แต่ว่าตลาดรับซื้อคุณไม่มีน่ะ มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ดึงดูด เอาจั่งซี้ซะ คือจั่งเฮ็ดเกษตรผสมผสานน่ะ ปลูกทุกอย่างอะ แต่คุณต้องขายเองนะ ถึงจะได้ราคา แม่นบ่ล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้คนนี่ โอ้ ไปขายอะไรยุ่งยาก แม่นบ่ ทั้งจะพูดจนปากเปียกปากแฉะ ทั้งจะเร่ขายอีก แล้วอีกอย่างแต่ละพื้นที่เนี่ย บางพื้นที่มันบ่มีตลาดพี่น้อง ถ้าพื้นที่ไหนที่มันมีตลาดรับซื้อที่ใกล้ตลาด หรือว่ามีตลาดสดแบบนี้ก็อาจจะเอาไปขายได้หรือว่าทำได้ แต่สำหรับบางพื้นที่แหละ เหมือนแถวบ้านผมแบบเนี้ย แต่ละหมู่บ้านน่ะ มันห่างกันเป็น 10 โล 20 โลแบบเนี้ย แล้วหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แบบเนี้ย แล้วเราจะไปทำเกษตรผสมผสาน แล้วเฮาสิเอาไปขายให้ไผ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งเร่ทั้งวันเหรอ พอเร่ปุ๊บแล้วต้องกลับมาดูแลสวนอีก พอตื่นเช้ามาก็ต้องเอาไปขาย มันเป็นอะไรที่แบบมันยุ่งยากพี่น้อง ด้วยภาระหน้าที่เนี่ย แล้วทีนี้คนบ้านนอกเขาก็เลยไม่นิยมที่จะทำพืชผสมผสาน เขาก็เลยบ่นิยมพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ ไอ้คนที่คอมเมนต์มาบอกว่า มัน ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันก็เสียแบบนี้แหละ คือมันถึงมันเสียมันก็ต้องยอมพี่น้อง เพราะว่ามันจัดการง่ายนะ แม่นบ่ คือเรา คือครอบครัวหนึ่ง คือเราเฮ็ดอิหยังก็ตาม ถ้าเราทำหลายๆหน้าที่เนี่ย มันจะทำยากพี่น้อง แต่ถ้าเราคนคนหนึ่งทำแค่หน้าที่เดียวเนี่ย มันสิง่ายพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ สำหรับคนที่บอกว่าให้ปลูกพืชเกษตรผสมผสานนี่ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้พี่น้อง แต่มันทำยากพี่น้อง มันเฮ็ดยาก ถ้ามันเฮ็ดง่ายเขาก็เฮ็ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยแบบ มันเลยทำให้ไอ้ คนเนี่ยไม่ค่อยนิยม มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คนก็เลย แห่ปลูกตามๆกัน ปลูกพืชเศรษฐกิจ คือจั่งแบบเนี้ย ปีนี้อ้อยเป็นราคานี่ บุรีรัมย์นี่ แฮงหลายพี่น้อง ปีนี้เนี่ยสวนอ้อยที่บุรีรัมย์เนี่ยเยอะมาก ปีหน้านี่ไม่รู้ยังไงเนี่ย ปีหน้านี่ถ้าอ้อยปลูกเยอะๆแบบนี้นะ ผมคิดว่า ต้องลงราคาแน่ๆ ต้องลงราคาแน่ๆ บ่เหลือดอก เพราะว่า ปลูกหลายก็หลายโพดเนาะ ปีนี้มัน ราคามันดี เขาว่ามัน ปีก่อนหน้านี้นะมัน 1,200 1,300 บ่ หรือเท่าไหร่เอง แต่ปีนี้นะเขาบอกว่า 1,600 1,700 เลยนะ ตันหนึ่งนะ 1,600 1,700 1,800 น่ะ เกือบ 2,000 ละไป มันก็เลยดึงดูด พอดึงดูดปุ๊บ คนบ้านนอกเฮาก็เลยหลูมตาม เฮ็ดตามๆกันไป คืออะไรที่มันราคาดีก็จะทำตามๆกันไป สุดท้ายแล้วนี่มันก็ <laughs> เอาไปเอามาคืออะไรที่มันเยอะๆน่ะเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ ไม่เป็นราคา เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ถึงบอกว่า เฮ็ดเกษตรนี่ คุณต้องทำใจยอมรับให้ได้เรื่องราคา เพราะว่า ราคามันบ่ดีไปมากกว่านี้ดอกพี่น้อง แต่ถ้าคิดว่าทำแล้วนี่ มันบ่ขาดทุน ทำแล้วนี่ มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ถ้าคุณพอใจ ในสภาพแบบเนี้ย คือถึงแม้มันจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็พออยู่พอกิน หรือไม่ก็ พอได้ใช้ได้จ่าย ไม่ได้เป็นหนี้เพิ่มอิหยังกะเฮ็ดไปโลดพี่น้อง เพราะว่า คือสมมุติว่าถ้าเรามีที่ดินอยู่แล้วแบบเนี้ย ถ้าเราจะปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันก็จะเสียประโยชน์เปล่าๆ แม่นบ่ เสียโอกาสไปเฉยๆ อย่างน้อยเนี่ย สมมุติว่า เราทำอ้อยแบบเนี้ย เฮาเฮ็ดอ้อย ถึงมันจะไม่ได้กำไรเยอะ แต่ก็ขออย่าให้มันขาดทุนแล้วกัน แม่นบ่ เพราะว่าทางเลือกเนี่ย บ้านนอกเฮาผมบอกเลยว่า ทางเลือกมันน้อยพี่น้อง ทางเลือกมันน้อย มันไม่ค่อยมีทางเลือกเหมือนไอ้คนที่อยู่ในเมืองหรือในอะไรหรอก มันก็เลยทำให้คนบ้านนอกนี่ แบบ ยังไงล่ะ ขอแต่ให้ได้นะพอให้มันได้อยู่ได้กินแหน่อิหยังประมาณนั้นน่ะเขาก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเอาแบบกำไรแบบทุกเม็ดอิหยังประมาณนั้นก็ ขอแค่ให้มันไม่เข้าเนื้อสมมุติว่าปีหนึ่งเนี่ยลงทุนไปสัก100,000สมมุติว่าปลูกอ้อยเนาะสมมุติปลูกอ้อยว่าลงทุนไป100,000พอขายมาก็ได้กำไรประมาณสัก 50,000อิหยังแบบนั้นได้150,000 50,000หักลบกบหนี้แล้วก็ยังเหลือกำไรอยู่ปีละ 50,000หรือไม่ก็ปีละ 40,000อิหยังแบบนี้น่ะคือเขาก็ดีกว่าอยู่ซื่ออิหยังประมาณนั้นแต่ถามว่าลงทุน100,000เนี่ย แล้วทำตั้ง12เดือนเนี่ย แล้วได้กำไรแค่ 50,000เนี่ย มันก็อาจ ถามว่าในเชิงธุรกิจนี่ เขาก็อาจจะมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่แม่นบ่เพราะว่าอย่างน้อยๆลงทุน100,000ก็ ต้องได้สัก 70,000 หรือ 80,000 แม่นบ่แต่ทีนี้ในความเป็นจริงนี่มัน ก็คือราคาเกษตรเนาะราคาสินค้าทางการเกษตรก็คือมันบ่แน่นอนนะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังแบบเอาเยอะๆแบบนั้นมันก็บ่ได้เราขอแค่ว่า อย่าให้มันเข้าเนื้อแล้วกันอย่าให้มันขาดทุนแล้วกันแม่นบ่ คือ เพราะว่าถ้ามันเข้าเนื้อแล้วก็ อย่างสมมติมีที่10ไร่ไหมนะยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้เพิ่มไม่เห็นปลดหนี้ได้สักทีกะ แบบนั้นกะ มันก็คือสิบ่เหมาะ แม่นบ่ปล่อยให้เขาเช่ามันสิดีกว่าแต่ถามว่าจะให้ขายที่เลยไหมผมบอกเลยอย่าไปขายเด้อพี่น้องเด้ออนาคตน่ะที่ดินน่ะ เฮาสิ มันสิเป็นราคาไปมากกว่านี้แล้วอีกอย่างนะอนาคตเนี่ย ช่องทาง มันสิเปลี่ยนไปอีกพี่น้องช่องทางการทำมาหากินมันสิเปลี่ยนไป เห็นบ่สมัยก่อนเห็นบ่การหาเงินจากไอ้ YouTube หรือว่าช่องทางอิหยังก็แล้วแต่ในโลกออนไลน์นี่มันบ่มีเด้ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาหาเงินในอากาศเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะอนาคตเนี่ยโอกาสการหาเงิน มันอาจจะเพิ่มขึ้นพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เรามีที่ดินอยู่แล้วก็เก็บรักษาไว้พี่น้องอย่าไปขาย นอกจากว่า ขายตรงนี้แล้วไปซื้ออีกตรงที่นึงอย่างแบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะโอเคพี่น้องแต่ถ้าเอามาขายกินเลยนี่ เฮาอาจสิ ไม่มีกำลังที่จะไปซื้อมาเพิ่มเพราะว่าขายกินน่ะหมดเลยพี่น้อง เอาจริงๆนะที่ดินน่ะมันมีแต่จะแพงไปข้างหน้านะสมมุติว่าปีนี้เราขายไร่ละแสน ปีหน้ามันต้องขึ้นไร่ละ120,000 130,000มันขยับขึ้นเรื่อยๆพี่น้องที่ดินมันไม่มีลงมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ เล่าสู่กันฟังพี่น้องไม่มีอะไรมากมาย บ้านนอกเรามันทางเลือกมันไม่ค่อยมีหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่มันคิดว่า พอจะให้มันได้กำไรบ้างก็ทำกันไปพี่น้อง เราจะเอามากกว่านี้ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่า มันถูกควบคุมด้วยระบบเนาะคือ ทำใจพี่น้องทำใจ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม